พี่น้องมาชมณวัดป่าคำชนอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อพิกัดครับ ก็มีศรัทธาสายบุญ ของพระอาจารย์เอกชัยครับ ก็เห็นเพิ่นมาพอดีครับผมพอผม standby อยู่นี่เนาะ ครับมื้อเช้าก็มาทำความสะอาด มาปัดมากวาดบริเวณครับโดยรอบนะครับ
สมโพธิครับ
ระบาดก็มาเห็นเพิ่นกำลังสิ กราบสิไหว้ขอพรหรือว่าทำพิธีบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ติดตามเมืองไปนำกันเนาะครับเนาะ
มันบวชพ่อกันอยู่บัดนี้
เอาพาสแลมลง เอาพาสแลมลงที่เห็นกัน
อันนั้นเป็นอหย่างขึ้นมาก็เป็นจังซี่
ได้
ทั้งผู้ใดเนี่ย พ่อใหญ่ตูน พ่อใหญ่ตูน
ตัวนี้เน้นเอาเสียนเนี่ย
พ่อใหญ่ตูนเที่ยวหา
จำไม่ได้
ตูนมัน พ่อใหญ่ตูนโน้นสมบูรณ์
เยตวน
อันนี้แล่นนี่มันว่าครับ
เอาเยตวน
แล่น
พญาแลน
พญาแลนอ๋อครับ
เอามาปล่อย
เจ้าเป็นผู้ใด
เอามาปล่อยวัดนี่บ่ครับ
เจ้าเป็นผู้ช่วย
โอ้สาธุ
เต่า
อนุโมทนาสาธุครับผมครับ
เอาแมสเขาลงดู
เพิ่นเอาแล่นมาปล่อยครับพี่น้อง
ให้บ่เห็น
กับเต่าครับมาไปนำกัน อนุญาตเด้อของเมืองเต่าหน่อย
น้ำตะกุนลงใจบ่
ครับเต่าเลี้ยงบ่ครับหรือเก็บได้หรือ
เก็บได้มา
โอ้ดีดีเอามาปล่อยนี่แหละทำเลเพิ่นเหมาะครับ
อันนี้เขาไล่เขาพ่นเป็นเห็น
หลานแล้ว
เอาไปคล้องเอาเป็นแล่น
โอ้ตอนไล่ไปเป็นเห็น
ตอนไล่เขาไปเป็นเห็นเขาหู้
อ๋อครับ
เลยพากันบ่วงไปคล้องเอาไปได้ว่าเป็นแล่น
โอ้ครับผมโอ้มหัศจรรย์พอสมควรเนาะ ครับ
เขาก็เลยว่ากล้าขาเริ่มมาให้ก็เลยบูซ่าก็เจ้า300มาปล่อย
ครับผม
แล่นก็เป็นเห็นเขาทางแล่นเขาพ่นเขาอัดผู้ไว้แล้วได้แล่น
เขาเจ้าว่า500ก็ไปตรงกับพวกกันพอดีว่า
ซื้อน้ำเพิ่นมาเท่าใดล่ะ
บูซ่ามา300ครับ
บูชามา300โอ้ได้บุญหลายครับ ได้บุญหลายครับ
แต่บ่ดินว่ายังนี่อย่างนี่ปานบ่อยู่ในป่าที่มึงรุ่น
โอ้ยครับ เดี๋ยวเพิ่นอยากมาอยู่นี่คักนี่เนาะ
เพิ่นสิมาอยากมาอยู่นี่
ที่แรกว่าจะไปปล่อยคำชะโนด
เอาน้ำ
คำชะโนดเพิ่นบ่ให้เขาเอาปล่อยคำชะโนด
ปัจจัยมาถวายครับผม
เอาเสียงให้เยอะๆแล้วไปขยายดู
ก็ไปสอน
คุณน่าเดินทางมาจะใส่นอได้เอาแล่นมาปล่อยนะครับ
สมโพธิครับ
โน่นสมโพธิเนาะอ๋อครับผม บ้านโน่นสมโพธิ
เห็นมั้ย
อันอาจารย์บวชได้จักปีแล้ว
ผู้ใด
นั่นผู้นามสกุลนะโล่งใจ
เอานี่นะลุงใช่ แฟนผมเนี่ย พ่อใหญ่ตวนก็เป็นพ่อเท่าผมเนาะ
เป็นปู เป็นเล่าปู
พ่อใหญ่ตวนนั่นแหละ
อันเห็นเลขตัวใดอันที่ท่ายอยู่นั่นเต่ากับอันแล่น
เห็นเลขตัว
เห็นเลขบ่
ก็ไม่รู้หรอกพ่อก็ดูเอานั่นแหละ
ครับผม
แต่อยู่เสียงเพิ่นนี่มันตัวไหนก็ไม่รู้นี่
ครับ
ต้องมาว่าอยู่เสียนดาว
ไม่รู้ล่ะ บ่ดินบ่ยังบ่บ่อยาก เตะ เอาไม่อุทิศกุศลให้นะพ่อเนี่ยแต่เมตตาให้ด้วยสิ เนี่ย
ก็อยากให้ผู้ถือผ้าเหลืองเฮ็ดเนาะ
พ่อจำเลยพ่อจำเลย
พอจำบ่มาครับ
เอา
พอจำเพิ่นสิแม่นบ่สบายถึกไอฝนที่ผู้เฒ่า
เอาขึ้น
เอาขึ้นน้ำถวายกันไป
ไม่อัน
ขนาดตัวนี้ขนาด
เอาบ่มาถ่ายรูปลงเฟซบอกมาของมาน้ำกันเนี่ย ก็ปล่อยบุญปล่อยคุณก็ครับเนี่ย
เพิ่นได้แล่นมา เป็นอีเห็นที่แรกแล่นเข้าไปในโพ่นครับบัดคล้องออกมาเพิ่นเป็นแล่นครับพี่น้อง อัศจรรย์ครับ
บอกก็จะเบิ่งเอาดีๆอยู่ที่เสียนเนี่ยที่เสียนเพิ่นเนี่ยว่า
ตัวใหญ่เลยครับ
เอาไป ถวายมันตู้หมองนั่นล่ะถวายนะ
แคปหน้าจอไว้เบิ่งตรงเสียนเพิ่นนี่ครับ
เบิ่งเอาที่เสียนว่าซั่นดูเอาว่าซั่น
เสียเพิ่นนำมาปล่อยที่วัดป่าคำชนนี่แหละครับ
อันละ2 ขวด
มาพร้อมกันกับเตาเพิ่นมาพร้อมกัน
ครับ อนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ มันของกันนะพี่น้องเห็นตัวใด
ท่านยังแม่
เป็นบุญคักเนาะเต่ากับแล่นนี่เนาะ
ท่านได้เบิ่ง
ท่านได้เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ครับ บุญใครบุญมัน
อันเอามานำบ่จ้ะ
โชคครับเอามาด้วย
โอ้
มาปล่อย
เพราะว่าเพิ่นมีหมู่เพิ่นอยู่นี่นะ
เตจะเอามาปล่อย
ปล่อยคือกัน
โอ้
มี
พอดีซั่น
ตัวซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าจังซี่ล่ะขนาดอยู่ในป่าเด้เนี่ย
บ่ติ่งปานพลาสติกเนาะ
ครับ ว่าจะเยอะจะย่านนะ
โอ้ยแม่นฮอดบ่ย่านหยังเลย
ขนาดได้มาป่าใหม่ๆเด้นี่
อัน
ฝันว่าอัน
ก็เจ้าไล่เขาเป็นเห็นมันไปคล้องเอาไว้ได้แล่นนี่
ไล่เขาพ่นแล่นเขาพ่นมันเป็น
เป็นเห็น
เป็นอีเห็นไล่เข้าไป
ครับมันไปคล้องมาได้เป็นแล่น
เป็นแล่นครับผม
คนนั้นก็เกียร
อัศจรรย์เด้เนาะ
74บ่
อันอัศจรรย์หมองที่ว่าตอนคล้องเข้าไปอันเป็นเห็นนี่แหละ
ครับไล่เขาไปเป็นเห็น
ครับ มันคล้องได้มันเป็นแล่นนี่ไหม โอ้อัศจรรย์อยู่เด้เนาะอ่ะ
แต่บ่ตื่นบ่เต้นหยังอยู่สบาย
ครับ
ได้
ถือว่าเป็นบุญของเพิ่นเนาะ ครับ ศรัทธาสายบุญ
รัฐบาลนกสมโพธิจ้ะ ไว้วันนี้ครบไป
กายเทวดาเทพเจ้าทั้งหลาย เมื่อทีมงานข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นมาทำบารมีที่ปล่อยสัตว์มือนี้ให้เป็นบารมีเป็นบุญเป็นคุณ เทิดทูนบารมีพระราศีอันแกงกาคือพญาแล่นกับพญาเต่าพระกัสสโปนะโมเป็นที่มันปลูกฝังธรณีให้อยู่มันควรยืนร้อยปีพันปีให้มีชัยข้องไก่มณีแก้ว
อันว่ามีพานน้อยๆบ่
ให้มีผลกำไรแล้วข้องแก้วมณีสีให้ข้าพเจ้าปล่อยไปแล้ว ให้มีแต่สิ่งดีๆก็เกิดในตัวท่านก็เกิดในตัวข้าพระพุทธเจ้าของข้าตำนานนิพพานบุญเกื้อกูลมณีแก้ว ให้เจริญสุขีเป็นบารมีชัยทั้งผู้ปล่อยทั้งผู้ไปเป็นชัยเป็นเกิดก่อกำเนิดเมตตาผลขอให้ทินนี้ณหม่องนี้จงเจริญรุ่งเรืองโดยบุญญาบารมีการสร้างการก่อการต่อการเติมส่งเสริมบารมีชัย ขอองค์ปู่องค์ย่าเปิดบุญญาบารมีให้แก่ลูกให้หลานให้พานมณีแก้วให้แก้วมณีผลให้กุศลเงินทองของกายน้องไหลมามันแม่น้ำคงคาว่าขาดสายได้รุ่งเรืองโดยบารมีชัยมีโชคมีลาภ วาสนาประสิทธิวันทาชัยยาโหตุ
สาธุสาธุ
ปล่อยของพ่อ
ครับ พี่น้อง นี่ครับ
ปานลูกหน่อย
เสียงการอธิษฐานต่อหน้าปู่ครับไปปล่อยน้ำกันครับ
บ้านคือจังเลี้ยงมาแต่ แต่หน่อยนะ
เต่าเอาถือคูเต่าบัดเอา
เอาบัน
ได้คูเต่าตรงนั้น
ว่าอยากไปว่าถึงเมียน้ำเฮาวะ
เอาเกาะไว้เลยเนาะ เพิ่นหูบ่ฮะ เกาะเสือไว้เลย
โอ้ยอีพอเลย
มาตรา ปล่อยแล่นปล่อยเต่าบุญน้ำกันพี่น้อง
โอ้นั่นมีกลพอดีเล่นไหมใส่เอาใหม่เพิ่นมีกลพอดีเนี่ย
เออแมนครับผมเออแมน นั่นแหละเอาใส่
พระกสโปน ปล่อยลงน้ำอ่ะอันทาปูนั่นแหละนั่นน่ะ เอา ไปเด้อบัดนี้ปู่ย่าเอ้ยมาถึงบวกถึงว่างถึงบัลลังก์มณีแก้ว
ครับปล่อยใส่ต้นเดือนี่แหละ
เทียนบารมีชัย
ต้นเดือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
อยู่หม่องใดก็มีสุขหม่องหันเด้อไปปู
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมนี่ครับ
อยู่ว่าง
ครับผมโอ้ยพอดีเนี่ยเอาไว้ต้นเดือนนี่แหละโอ้อนุโมทนาสาธุครับผม
ไปเด้อนะพ่อเอ้ยไป อยู่นี่ละ
ได้หมองอยู่ดีครับบานนั่นนะ
เป็นบารมีใช่เด้ออย่าไป พบมือพันอย่าไปหอดมือม่าน
เออ
ไป
เอา
ครับ
มีใช่
นั่นนะ
เห็นเลขสองอยู่
ครับ ได้หมองอยู่ดีครับ
ไป
เออเด้อปูเด้อเอามาปล่อยบวกปล่อยว่างเอามาส่งแล้ว
บาน มีโผงมีโคนอยู่ ครับโอ้หุ่นขึ้นต้นไม้เสี้ยนเลยเนาะ
เอามาส่งแล้ว
โอ้ดีใจเลย
ไป
ไป
ดีใจเลยไปเลย
ไป ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
ครับผมดีใจ
เอามาส่งแล้วลูกหลานเองก็มีโชคมีชัยเด้
ป่านเคยมาตีมังมันไป
อ
โอ้ครับ
เอาละหุ่นอะขึ้นไปหุ่นของยูเฮียนหลังใหญ่ๆหุ่นเห็นบ่หุ่น
โอ้ได้เฮือนหลังงามหลังใหญ่ครับมัน
เพิ่นขึ้นฮอดบ้านเพิ่นตอนนี้
โอ้ได้มาอยู่หมองดีแล้วบัด
เออ เราขึ้นฮอด
โอ้อนุโมทนาสาธุครับผม
สาธุ
ไปเลยไปเลย ก็ไปถวายปัจจัย
เต่ามันปล่อยไว้ทั้งพี่บัด
ไหน เอาปัจจัยเจ้าไม่มาหรอพระอยู่ใส่หรอ
เป็นบุญพี่น้องเลย
เอาลงตู้เลยจ้ะเพิ่นบอกเพิ่นสั่ง
ไล่แลนเขาโค่นเป็นเห็น เป็นอีเห็นไหมพี่น้องอีเห็นก็คือคล้ายๆแมวน่ะ ประมาณ มัดคลองออกมามันเป็นแล่น นี่เด้เต่าปล่อยลงนี่บ่โอ้ดีครับได้มองอยู่ดีครับ
มองดี
ครับ
ปล่อยลงหาง
นี่ ลงหางพ่อปูนี่พอดีเลย ลงหางพญานาคพ่อปูนี่พอดี ปล่อยลงแล้ว เต่านี่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเด้อครับเด้อคันปล่อยลงน้ำจังซี่ก็บ่เป็นหยังครับคลองมันมีไม้มีหยังขึ้นได้ครับผม แต่ว่าถ้าปล่อยลงแบบ เป็นแม่น้ำแล้วก็มีขอบปูนขอบอันนี้เต่าปีนขึ้นบ่ได้นี่ซ้ำเอาเต่าไป นี่เนาะครับก็คือเพิ่นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เต่าไปปล่อยหม่องที่ เป็นแม่น้ำใหญ่แล้วเป็นขอบ เป็นปูนนะเต่าขึ้นบ่ได้ครับอันนั้นคือเพิ่นจมน้ำ อันนี้บ่เป็นหยังครับเพิ่นไต่ได้ครับ เพิ่นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะครับ การปล่อยเต่าก็ต้องเมืองนะครับว่า สถานที่แม่น้ำ ว่าเพิ่นขึ้นได้บ่ขึ้นหายใจได้บ่ครับ
ไม่เจ็บไม่จนไม่เป็นทุกข์ทุกโรคีให้เจริญสุขในความเจริญปัจจุบันชัยสถานนั้น ถวายให้แก่องค์ปู่องค์ย่านำพาเป็นชัยผลเพื่อให้กลายเป็นมหาชัยมงคล ให้เป็นกุศลอันแข็งกล้าของบุตรหลานทั้งหลายนั้น ให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองงอกงามเป็นชัยศรีไม่เจ็บไม่จนไม่หมองหม่นพระโลกีให้สุขเกษมเปรมปรีพระยินดีบังเกิดผลมีโชคมีชัย มีกำไรของกายตนนึกใดชอบใดบังเกิดชัย บังเกิดผลกุศลเมตตาณพนาคินณพนาคาเราพยาดาทั้งหลายน้อมกายเป็นผลองค์ปู่องค์ย่า นำพาชัยมงคลข้าพเจ้านึกใดชอบใดบังเกิดชัย บังเกิดผลประสิทธิมงคลเวียนบุญเมตตา ชัยยานะโหตุ
สาธุสาธุสาธุ
จะมันเฒ่าเนาะจะมาเสียงสั่น อันหาจังนึงคือบ่ว่าเจ้าของเฒ่า ย่างเลย โอ้ย มาว่า คนเฒ่า
เสียงสั่นในเฒ่าโลดบ่
ว่าแม่นลางเฒ่าเด้ผู้เฒ่า ล่างบ่เฒ่าดอก ผู้เฒ่า
ครับ ก็ทำบุญใส่ตู้โลดง่ายดีให้พ่อปู่แม่ย่าซื้อหมากซื้อผู้เด้อพ่อปู่แม่ย่า
ว่าจะใส่ไปจ่ายเป็นกำไรบารมี
ครับงาน ครับ
ให้100ออกดอก100,000ก็ดีดอกปู
เออครับ
ให้1ใบนี่กำไร1 ล้านก็ดีเนาะปู
สาธุ นะครับสถานที่วัดป่าคำชะโนด
เราว่าเราสิไปเอา
ครับคำชะโนด 2 ครับ
เราเฮ็ดเวียกแล้วเราสิไปหาเราสิไปเอา
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรพี่น้องบ่ไกลจากอำเภอดอกเด้อ
หาซอยอยู่เด้น่ะเราว่า
บ่ไกลจากตัวอำเภอบ้านดุงครับ ติดกันกับบ่อเกลือนี่แหละ ทำบุญกันแบบง่ายๆลงตู้โลด
เพิ่นบ่บอก
715
นั่น
เราบ่
149
นั่น
เราบ่บอกเรามีแต่ว่าอันเฮ็ดเวียกแล้ว
715 149
มีแต่นั่นกับนั่น
ก่อนเดี๋ยวสิไปหาซอยดอกเราว่าจั่งซี้
ไปกลับเรา
ว่าสิเห็นอยู่บ่
ลาปูลายา
เดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อ
ครับผม เจริญรุ่งเรื่องผู้สร้างกับ
ครับ ครับ
สร้างภาพไม่มีใช่เด้อมีกำไรอยู่ดี
ครับผมขอบคุณครับ
ให้ปูให้ยาให้ค้อนวันใดให้ได้ผล
ครับ
จะได้ก็ว่าไหน715
หนูเอายางฮัดติ ยาง
715 กับ149
บุญผลา พาโชคกับพาพี่น้องมา ช่วงท้ายของพิธีก็เสร็จสิ้นไปโดยดีนะครับเนาะ
เสียหมื่นหนึ่งไม่เสีย 5,000
มีพิธีการนำแล่นมาปล่อยแล้วกันนำกัสโปพญาเต่าพญาแล่นมาปล่อยก็เป็น ที่เรียบร้อยครับศรัทธาสายบุญเพิ่นก็ได้เดินทางกลับไปแล้ว นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าก็ค่อยพอกันใหม่สวัสดีครับ